ค่ะ ช่องยายหลานอลเวงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เพิ่นได้กินอัน
อิหยังล่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดอันอาหาร
แม่นน้ำมัน
ยายเพิ่นสิเฮ็ดอาหาร
สาหร่ายน้ำหมัก
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นได้อึ่งมา ฝนตกมื้อเดียวจังได๋จังไปได้อึ่ง
บ่ล้างก่อน โอ้บ่มีก็ล้างหั่นน่ะ
พุ่นน่ะ อึ่งอึ่ง
ปาดไข่เต็มมัน
พุ่นน่ะ
เหรอ
ก็คู่อีหลีตัวนี้
พุ่นน่ะเคยเห็นบ่พี่น้อง
มันไข่ออกบ่
ตกเที่ยเดียวจะอ้าว <laughs> อึ่งเต้น พุ่นน่ะ
อึ่งเต้น
อึ่ง
จะตัดหญ้าให้ไม่ใช่มั่ว
พุ่นน่ะ
อึ่งเต้น
กบมันบ่เต้นเนาะ
เอาแบ่ง
คนใหญ่ฝรั่งมาเบิ่ง
ขึ้นมาแบ่งกัน
กบว่าซั่นแล้วว่า จับซะรถ
โอ้ย
ใครมันก็จะไปย่างหยังเจ้าก็ฮ้อนน้ำดีๆหมกตัว โอ้อีหลีดิ
ป้าพอเอามาทีละสองตัว
ฮ้อนใส่ด่างเขียวหมก
เพิ่นแบ่งปันกันไป
ใครบ่เอาเด้อใคร
ต้มมาซั่น
มันก็สิถือกันไปเบิดตัว
ปาดท้องออกไม่ได้แหลมเบา
เดี๋ยวนับมันก่อน
แพทจับดูแพท
บอกว่าหยิบดากมันไว้
ว่า
กล้าจับบ่
ข้าตะหม้อมัน
อ้าวมันบ่เป็นหยังอึ่ง จับเบิ่งดูนภา
หนึ่งสองสาม
มาจับดูสิ
อึ้งเข้าหาตัว นี่ก็หาตัวไป
ไม่เดี๋ยวมันจะ
สาม สี่ห้า
นภา
หนึ่งสอง
โตขึ้นมาทำไมขาวหมด
สามสี่ห้า
นภาเป็นลูกใคร
อึ้งเข้าห้า
ดูกันก็ได้
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ลูกตุจร
ไม่ใช่
อ้าว เพราะว่าเป็นลูกใครก็ได้เนาะ
วะ ไม่ใช่
อึ้งอย่างอึ้ง
เบิ่งดูหลานขอย่านอึ่งพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ไข่ว่าซั่น
อีปลาลุง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีปลาลุง
แบ่งกันให้ลงตัวให้ท่อๆกัน
ถ้าท่านก็ให้แก้วปัน ตัวใหญ่กลัวตัวน้อยสู้ไป
โอ้ไข่เต็ม
ไข่เต็มอยู่ พุ่นเพิ่นแบ่ง
ฮ้อนออกดีๆมกโอ้ยมันให้ว่าต้ม
แม่ตัวนั้นเต้น
นภากลัวไหม
แม่ตัวนั้นเต้นไม่กลัวไม่กลัวแต่ก็กลัวอยู่ดี
เอามันก็เต้นแล้วเนาะ
ไม่กลัวไม่กลัวแต่ก็กลัวอยู่ดี
บ่กลัวอยู่แต่บ่กล้าจับ
โอ้ตัวนี้ตายแล้วเอาถิ่ม
ตัวนี้ตายแล้ว
เอาสิเฮ็ดกินอยู่มันก็สิอันนั่นบ่ตาย
บักแดงเต็ม ซุ่มบักแน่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 ซุ่ม
แม่นภาเห็นแม่มัน
เลยลูกนั่นแล้ว
นภาก็เห็นแม่นภาเห็นลูกมันกับแม่มันกับพ่อมัน
เดี๋ยวลูก โอ้
พ่อมัน
ลูกข่อยก็ย้านอึ่งบาดนี่
เหม็น